สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับน้องมังกรคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมังกรแด่เด้อพี่น้อง
ลูกไกล ไปไกล ไปไกล ไปไกล
ช่องหลักเลยนี่พี่น้องเอ้ย คือเห็นแต่น้องมังกรโลด ทุกๆเช้า ทุกๆมื้อพี่น้องเอ้ย
ลงมา ลงมา
ตื่นตั้งแต่ตี 5
ได้หยังมากินน่ะฮะ ได้
มื้อนี้ตื่นเช้ามากะอากาศแจ่มใสพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
มาก่อน เอ้า ตกโดด
ผู้ใดมาส่งเขา ข้อยนึกว่าผู้อื่น
เฮ้ย ซื้อขนมบ่มื้อนี้เฮ้ย ซื้อรถได้อีกแล้ว โอ้ย สิบ่ได้ให้ผ่านห้างแหละ ซื้อขนมซอยห้างแล้วนะ ใช่เนาะ ให้มาส่งเจ้า อยู่ที่ไปใช้มื้อนี้ กะกายห้างจ้า ลูกค้าประจำน้องเนยน้องซา
มื้อนี้ซื้อรถตลาดน้อยเพิ่นว่า เออ ยังบ่ทันได้กินข้าว ก็เลยถ้าซื้อรถตลาดน้อย ช่างหรอก หึ โดยลูก โดย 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 เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย น้องเนยก็เลยสิถ้าซื้อตลาดน้อยเพิ่นว่า เฮ็ดแนวใดอันนี้ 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 หลุดนะเฮ้ย มาพี้ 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 เหลียวหาหมู่ อยากมีหมู่ อย่าอม อย่าอม เฮ็ดใหม่ โดย เออ ลองโลดบักหล่า ลองโลด ไหม้บ่ลูก เออ ลองโลดแหละ มาพี้ มาพี้ มาเล่นทางพี้ มาเล่นทางพี้ อยากไปหดดอกไม้เลย <laughs> แก่ไปเองก็ได้ ปู้ เก่งอีหลี ผู้ พี่น้องเอ้ย ปู้ สายบักหนักๆหนึ่งลากมาเองเฉย พู้น พู้น ความเก่ง โอ้ บ่ได้ธรรมดาเด้อนี่ พู้น <laughs> สิไปไสลูก อย่าลงไปทางนั้น อย่าลงไป ไปขึ้นเทิงไป ขึ้นไปเทิงพู้น รถเขาสิมาเด้ลูก ย่านรถ ย่านรถ ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ไป ขึ้นเทิง ขึ้นเทิง เออ ขึ้นไป ขึ้นไป ดึงไปไว้คืนสายยางนี่ ดึงไป เออ จับอันนั้นแหละ จับเอา อ้าว เอาไปไว้คืน ดึงไปคืน เออ เอาไปไว้คืน เอาไปไว้คืน ดึงไว้คืน ดึงไว้คืน เบ้ อีหยังลูก เฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใด ขอโทษขออภัยพี่น้อง กล้องบ่ค่อยดี เดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำ
ไปหยังน่ะ อย่าลงไปเด้อ มันได้แบ้น้อยนี่
นั่งเล่น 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 อย่าไปเฮ็ดมัน อย่าไปเฮ็ดมัน นักเรียนเฮาก็มาสี่คน นักเรียนมาหลายก็อยากไปแล้วบัดนี้ โอ้ย อย่าบ่ลงไปได๋ สิไปไสลูก บ่ไป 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 โดย อีหยัง เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง โดย มีหยัง มีหยัง ไส ขออนุญาตเด้อ ไสลูก นั่งดู นั่งโตดู นั่งโตดู นั่งเป็นอยู่ บ่หงายหลังบ่ มา ออกมาซะ ย่านยุง มา ยุงหลายลูก เออ ยุงหลาย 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 โดย โดย อยู่นอกไคแน่ อยู่นอกไคแน่ลูก ยุงยังบ่หลาย นักเฮียน สาม สี่ ห้าคนพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันมาสายเด้ลูก เจ้าคือบ่กินข้าวมา เฮ้อ บ่มีแนวกินหรือบ่อยาก
บ่ทันได้อยากตอนนี้
ยังบ่อยากตอนนี้ กินข้าวอยากหยังซะจั่งซื้อตลาดนะ
ข้าวมันไก่
โอ้ อยากข้าวมันไก่ ป๊าดโต้ กินข้าวมันไก่ ข้อยบ่เคยกิน แซ่บบ่ข้าวมันไก่นะ หยังลูก เออ ปูกับปูลูก อยู่หั่นแหละ อยู่หั่นแหละ เข้าโรงเรียน ป.ใดล่ะเนย
ป.2
ป.2 จักปีแล้วเจ้าน่ะ
8
8 ปี ป๊าด 8 ปีส่ำกับมินนี่เลย มินนี่ก็ 8 ปี ส่ำกัน เข้าโรงเรียน ป.2 พี่น้อง ถ้ารถตลาดข้าวมันไก่อยู่ ไม้สิถืกกันลูก อันนี้บ่ห้องซุมเจ้า ป.2 น่ะ บ่เล่นได้ลูก ย้าน ย้าน หยังลูก หยัง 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 หยัง
กดห้อง
กวาดห้อง กวาดห้อง เออ เออ เกิบเขาเอื้อยลูก
แม่ดู
มันมี ป.2 กับ ป.3 บ่ ป.2 กับ ป.3 เฮียนนำกันบ่ลูก เออ เออ ป.1 กับ ป.2 เฮียนนำกัน อันนี้ ป.1 เนาะ กระดานตัวนี้กระดาน ป.1 ตัวนั้นกระดาน ป.2 มี ป.1 กับ ป.2 ห้องเดียวกัน ป้าลุง แล้วก็สิห้องตัวนั้น ป.3 เพิ่นว่าห้องตัวนั้น ห้องกลางนะห้อง ป.3 แล้วห้องท้ายนะห้องอนุบาล มีอยู่สามห้อง โอ้ มีแต่ผู้เก่งๆ พู้น ทำความสะอาดห้องอีก มาก่อนแล้วก็ทำความสะอาดห้อง บัดเมือเลยเฮ็ดแนวใดเมือ บัดนี้บ่ได้ขี่รถถีบมา ย่างเมือเลย สามคนเลยบ่ ย่างลัดท่งเมือบ่ หรือตามถนน ป๊าด ย่างลัดท่งเลย แต่เก่าขี่รถถีบมา มื้อนี้อ้ายมาส่ง ย่างเมือเพิ่นว่า โอ้ย เผื่อจะฮอดมื้อบ้าน ไกลเติบอยู่บ้านนอก หยังลูก เบิ่งลูก หยังลูก โอ้ โอ้ย เล่นโลดลูก เล่นโลด
เพราะว่ามัน มา มึงอ่านก่อน เจ้ามักหมากหยัง และเดี๋ยวเลย ข้อยมักหมาก ลุ่มได้ตัวนั้นน่ะ เจ้ามักหมากหยัง เพราะว่าเจ้า ข้อยถามเจ้า ข้อยถามเจ้า เจ้ามักหมากหยัง บ่แม่น เจ้ามัก
ตัวใด อันนี้เขาอ่านว่าเพราะว่าหมากไม้ทั้งสองชนิด
เจ้ามักหมากหยัง
เออ แม่น
หมากหมู โอ้ย หมาก
หมาก
และหมากโม
เออ แม่น เก่ง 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 อีสังลูก เออ โดย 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 หล่าก็อยากเฮียนบ่ คันอยากเฮียนแล้วมาเด้อ พ่อสิมาส่งเด้อ โอเค ไปใส่เสื้อขาวเด้อ โอเค โอเค ใส่เสื้อขาวเนาะ โดย ออกมาก่อนลูก ออกมาก่อน เอ้ย เพิ่นปัด ออกมา มา มา หล่าก็สิมา หล่าก็สิมา โอ้ ใส่เสื้อขาวเนาะลูกเนาะ โดย ใส่เสื้อขาวแล้วก็มาบัดนี้ บักหล่าบ่ไห้บ่ ไห้ โอ้ย ไห้คือสิมาซะ คันไห้ก็บ่พามาแล้ว โดย
บ้านนี่
อีหยังลูก
น้ำเจ้ากันนั้น
โดย คันมีหมู่แล้วก็ โอ้ คักพี่น้องเอ้ย โอ้ อาหารนำเขาอีก อีหยังลูก อีหยัง อีหยัง แล่นไปไสอะน่ะ
แก้ว
ตำนะเฮ้ย เจ้าย้ายแล้วเถียงเจ้าน่ะ เอ้ยเนย มื้อใดย้ายลูก วันศุกร์ มื้ออื่นเนาะ แม่นบ่ แม่นเนาะ มื้ออื่น วันศุกร์พี่น้องเอ้ย ถางป่าเรียบร้อยหมดแล้ว ป๊าด คักแล้วเนาะ อยู่ลุ่มเห็นก็เย็นจ้วยๆ บาด อยู่ใกล้ห้วยโมงบ่ ใกล้ห้วยโมงพี่น้อง ก็แม่นว่าไปฮอดขัวนะ ย่างไปก็ฮอดเนาะ คันนั้นมันมีป่า มันมีทางเนาะ ก็ไปฮอดขัวห้วยโมงนะ ย่างข้ามไปก็บ่ไกล โดย อิหยังลูก อิหยัง มื้ออื่นเพิ่นก็สิมา อยู่ใกล้ป่าเห็ดก่อเลยบาด
เห็ดปวกติ
เห็ดปวกออกบ่นะฮะ
เราต้องให้นะเห็ดปวก ที่ไปเลี้ยงงัวก็ได้เป็นเคิ่งกระสอบ
เออ เหล่าตาไฮบ่ ชื่อมันน่ะ หม่องเจ้าสิไปอยู่นะ เหล่าตาไฮ เห็ดปวกออก โอ้ คักๆ แล้วนั่นน่ะ ใช่ลูก ใช่ ใช่ อิหยังลูก อิหยัง เอาลง ลงไปเอา ลงไปเอา ขึ้นมา ขึ้นมา บัดนี้ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆ เออ เอา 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 ล้ม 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 ลุก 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 เออ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องมังกรแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องมังกร สบายดี